ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามแนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์แนวชายแดนตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังและก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเนื่องจากอย่างที่ทุกท่านทราบกันเมื่อวานนี้เขมรก็มีการยิงเช็คแนวแต่ก็ยังมีรายงานล่าสุดออกมาครับว่าเราเองก็มีการตอบโต้ไปเช่นเดียวกันรวมไปถึงบริเวณจุดที่มีความเสี่ยงสูงครับตอนนี้รบพิเศษเข้าแนวพร้อมยึดตาควายเป็นที่เรียบร้อยโดยก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับต้องบอกเลยว่าจุดธูปแช่งทหารไทยแต่สุดท้ายบ้านไฟไหม้โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันก่อนก็เรียกว่ายังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นอย่างที่ผมรายงานไปในคลิปก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้นะครับที่เขมรมีการบุกรุกลอบกัดฝ่ารั้วลวดหนามเนี่ยเข้ามายิงเช็คแนวทหารไทยเราว่าจุดพิกัดของเราอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งในรายงานอย่างเป็นทางการครับก็บอกว่าทหารไทยเราไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใดแต่ว่ารายงานล่าสุดจากแม่ทัพภาคที่สองเองก็บอกว่าเรามีการตอบโต้ทันทีเลยซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ยิงปะทะบริเวณพื้นที่ภูผีตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็เป็นสิ่งที่แม่ทัพภาคที่สองครับออกมาชี้แจงด้วยตัวเองว่าเบื้องต้นนั้นทหารไทยเราครับตรวจพบฝั่งเขมรประมาณ สองถึงสาม นายแสดงท่าทีจะรุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยไทยเราใกล้กับแนวรั้วลวดหนามซึ่งเราเองก็แจ้งเตือนตามระเบียบไปก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตอนนั้นกัมพูชาเนี่ยกลับใช้อาวุธปืนเล็กประจำกายยิงขึ้นฟ้าเป็นการตอบโต้ซึ่งก็เลยเป็นฝั่งทหารไทยเราครับยิงตอบโต้เพื่อที่จะควบคุมเขมรจนฝ่ายเขมรนั้นก็แตกกระเจิงครับวิ่งป่าแตกกลับไปที่ฐานที่มั่นแล้วทางแม่ทัพภาคที่สองเองก็ยืนยันว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ยังมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะกรณีการลุกล้ำเขตแดนไทยเราและการลักลอบวางทุ่นระเบิดจากฝั่งของเขมรครับซึ่งก็มีมาตรการรับมือในพื้นที่อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ทางแม่ทัพภาคที่สองอัปเดตออกมาไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับรายงานจากกองทัพบกอย่างเป็นทางการเนี่ยบอกว่าไทยเราไม่ได้มีท่าทีตอบโต้เลยเป็นเพียงแค่เขมรมายิงเช็คแนวเท่านั้นแต่ฝั่งแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่าเรายิงตอบโต้ไปนะครับเขมรเข้ามายิงปืนขึ้นฟ้าไทยเราก็สวนกลับไปทันทีซึ่งผมเองก็เชื่อว่าเราต้องสวนแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่สวนไปเลยเขมรจะได้ใจไปกันใหญ่และการยิงแย่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์การนำสงครามก็คือการค้นหาที่วางกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่เขมรเข้ามายิงแย่ฐานไทยเราที่ภูผีเมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่ใช่การทำปืนลั่นเหมือนกับกลาโหมของเขมรได้ชี้แจงออกมานะครับแต่ว่ามันคือยุทธวิธีค้นหาที่ตั้งหรือว่าที่วางกำลังฝ่ายไทยเพื่อที่จะให้ไทยเราตอบโต้แต่ตอนนั้นเนี่ยมีฐานไทยเราที่ตรวจการอยู่แนวหน้าก็มีการแจ้งเตือนก่อนแล้วพอแจ้งเตือนปั๊บเขมรก็ยิงขึ้นฟ้าทันทีแล้วเราก็ยิงตอบโต้ไปซึ่งเขมรยังไม่รู้ที่ตั้งของปืนใหญ่ไทยเรานะครับถ้าเกิดรู้เนี่ยเขาก็จะมีการมาร์คพิกัดเพื่อจะให้ปืนใหญ่นั้นถล่มฐานที่มั่นซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีนะครับในช่วงก่อนการปะทะกันล่าสุดเขมรก็ใช้แผนนี้ยิงแย่ฐานไทยเราครับทั้งที่ปราสาทตาควายตาเมืองทมยิงอยู่หลายวันเราก็ไม่ตอบโต้ในช่วงนั้นนะครับจนเรามีการตอบโต้เนี่ยก็วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมแล้วเขมรก็ ราบคาบไปเลยคือรูปแบบการรบแบบนี้เนี่ยเขมรเขาชอบมากนะครับเป็นการรบแบบกวนโอ้ยไปเรื่อยแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับรายงานล่าสุดออกมาจากกระทรวงกลาโหมหรือว่ามาลีโสเจตาเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตครับก็ได้ออกมาแถลงการเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรอบนี้มีการยอมรับว่าเสียงปืนมันดังจากฝั่งเขมรจริงๆโดยก็มีเนื้อหาใจความบอกว่าในช่วงบ่ายวันนี้เพจทางการกองทัพไทยเนี่ยและก็สื่อไทยจำนวนมากได้รายงานข่าวว่ากองกำลังกัมพูชายิงอาวุธปืนเล็ก สามถึงห้า นัดเข้ามาในดินแดนไทยโดยเจตนาเพื่อยั่วยุในพื้นที่ตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศซึ่งเรื่องนี้กลาโหมกัมพูชาครับมีการยืนยันออกมาว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้อาวุธยิงเข้าไปในดินแดนไทยตามที่กล่าวอ้างแต่ว่าตามข้อมูลที่ได้รับจากกองทัพภาคสี่ของเขมรยืนยันว่าหน่วยทหารที่ประจำการพื้นที่ดังกล่าวยิงปืนโดยไม่ตั้งใจทำปืนลั่นจำนวนสองนัดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากนั้นเนี่ยทีมประสานของทั้งสองประเทศก็ได้สอบถามข้อมูลซึ่งกันและกันเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ได้คลี่คลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการมาบอกอีกนะครับว่ากัมพูชาขอยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับประเทศไทยในทุกระดับเลยเพื่อส่งเสริมสันติภาพอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งออกมานะครับคือแก้ต่างแบบแย่มากนะครับแก้ต่างแบบนี้ทำปืนลั่นแต่ว่าเราตรวจการเนี่ยก็เห็นว่าจะเข้ามาฝ่ารั้วลวดหนามแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่มีการยอมรับแต่เป็นการยอมรับที่แก้ตัวไปด้วยแก้ต่างไปด้วยแต่ฝั่งไทยเราก็ไม่ได้เชื่อเลยว่าเขมรจะทำปืนลั่นแบบนี้นะครับเราตรวจการเห็นทุกอย่างโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับล่าสุดมีการเติมรบพิเศษตบเท้าเข้าคุมเข้มทั้งภูมะเขือและก็ปราสาทตาควายแล้วมีทั้งหน่วยอรินทราชมีทั้งหน่วยคอมมานโดซึ่งงานนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับก็นำทีมหน่วยปฏิบัติการร่วมทั้งทหารและก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจอย่างหน่วยอรินทราชยี่สิบหกหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่งซึ่งก็ยังมีหน่วยคอมมานโดครับรวมถึงศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายและก็ศูนย์รักษาความปลอดภัยที่มีหน้าที่หน่วยด้านข่าวกรองรักษาความปลอดภัยภายในประเทศลงพื้นที่แนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ก็ประจำการบริเวณพื้นที่แนวหน้านะครับทั้งปราสาทตาควายภูมะเขือรวมถึงดูการปฏิบัติงานให้กำลังใจหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งภารกิจครั้งนี้ครับก็ได้เตรียมพร้อมรักษาความสงบดูแลความมั่นคงชายแดนอย่างเต็มความสามารถด้วยก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับว่าเรามีประจำการรบพิเศษเนี่ยเข้าไปในแนวหน้านานแล้วนะครับเพื่อที่จะดูซิว่าเราจะโจมตีฝั่งไหนได้บ้างวางแผนกันยังไงแต่มันก็มีอีกเรื่องนึงที่ด่านของเขมรเองครับมีการโพสต์ว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยพวกเขาพร้อมแล้วที่จะปะทะกับฝั่งไทยเราคือถ้ามีต่อยกสองเนี่ยผมคิดว่ากองทัพภาคที่สองเองก็พร้อมแบบสุดใจและก็มีรายงานจากแนวหน้าเหมือนกันว่าอากาศโยธินตอนนี้เนี่ยส่งทีมสำรวจภูมิประเทศเองเลยจะได้ทิ้งไข่เนี่ยแม่นยำมากขึ้นแล้วประกอบกับทหารเขมรครับเริ่มทยอยขนอาวุธหนักและก็เคลื่อนรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประชิดแนวชายแดนแล้ว ทั้งช่องอันม้าเอ่ยเขาพระวิหารเอ่ยโดยก็มีรายงานตรงกันทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งเขมรกับการห้ามถ่ายภาพโพสต์และก็แชร์ภาพหรือวิดีโอในการเคลื่อนไหวกองทัพและก็ฐานที่มั่นฐานที่ตั้งลงบนโซเชียลโดยเด็ดขาดตอนนี้ก็ห้ามแล้วเขมรก็ห้ามเราก็ห้ามซึ่งก็ต้องห้ามจริงๆนะครับเพราะสถานการณ์ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คือฮุนเซนออกมาดิ้นเฮือกสุดท้ายอีกแล้วครับเวลาไทยจี้ถูกจุดเนี่ยสองพ่อลูกก็จะตอบโต้ทันทีเลยซึ่งก็ชัดเจนว่ากำลังกลัวอย่างสุดขีดนะครับ reaction เนี่ยก็จะเยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดด่านที่ฮุนเซนเริ่มออกมาตอบโต้ไทยเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการขอให้จีนครับไม่ให้ขายเรือดำน้ำให้กับไทยซึ่งอันนี้เราก็ตอบโต้ไปว่าเป็นการกระทำที่มั่วมากนะครับจีนจะไปฟังเขมรทำไมแล้วก็ไปบอกสวีเดนไม่ให้ขายกริพเพนให้กับไทยด้วยเนี่ยเรือดำน้ำก็ไม่ให้ขายเครื่องบินรบก็ไม่ให้ขายแล้วแบบนี้เนี่ยฮุนเซนจะเอาเงินไปให้ทั้งสวีเดนและก็จีนหรือไงตอนนี้กองทัพของเราก็บอกว่าฮุนเซนเริ่มที่จะกลัวมากยิ่งขึ้นเพราะอาวุธของไทยเรานั้นอัปเกรดแบบเขมรเทียบไม่ติดแล้วล่าสุดยังมีการพูดถึงเรื่องเปิดด่านกับฮุนเซนที่เขาเองก็บอกว่านับตั้งแต่กองทัพไทยปิดด่านชายแดนเนี่ยกัมพูชาไม่เคยขอให้ฝ่ายไทยเปิดด่านเลยเพียงแค่บอกกับฝ่ายไทยเราว่าไทยเป็นคนปิดไทยก็ต้องเป็นคนเปิดไม่จำเป็นต้องเจรจากับกัมพูชาและก็กัมพูชานั้นจะเปิดตามหลังไม่เกินห้าชั่วโมงอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งมานะครับแล้วยังมีการบอกอีกนะว่าจุดยืนของกัมพูชาจะไม่เปลี่ยนแปลงและกัมพูชาจะไม่ทำตัวต่ำต้อยไปขอให้ไทยเปิดด่านชายแดนด้วยแม้ว่าไทยจะปิดด่านต่อไปอีกหนึ่งร้อยปีกัมพูชาก็ไม่ตายแล้วยังบอกว่าขอบคุณคนไทยด้วยซ้ำที่ผ่านมาการปิดด่านชายแดนเดี๋ยวนี้ทำให้สินค้าไทยไม่สามารถนำเข้าได้ส่งผลให้สินค้ากัมพูชานั้นที่ผลิตในประเทศเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วชาวกัมพูชาที่รักชาติเนี่ยก็ร่วมกันสนับสนุนการใช้สินค้าในประเทศซึ่งจะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวแล้วกว่าสามเดือนที่ไม่มีสินค้าไทยนั้นตลาดกัมพูชามีเสถียรภาพมีสินค้าอุปโภคบริโภคเพียงพอซึ่งยังรวมถึงอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ต่ำด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพรวมเศรษฐกิจถูกบริหารจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นแม่อันนี้เป็นสิ่งที่ฮุนเซนตอบโต้ฝั่งไทยเรามานะครับแต่เหมือนไม่ได้ดูข่าวหรือเปล่าชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนนั้นน่าจะเกือบ ห้าร้อย หนึ่งพัน คนเริ่มทะลักเข้ามาดินแดนไทยเรามากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมีการลักลอบนำเข้าอาหารต่างๆการส่งอาหารไปแนวหน้าเนี่ยก็ยังมีปลากระป๋องของไทยเราติดอยู่ด้วยนะครับคือมีทุกวี่ทุกวันรวมถึงมาม่าอะไรต่างๆเนี่ยเขมรยังไงก็หนีจากอิทธิพลไทยไม่ได้นะครับเขาก็ยังจะนำเข้าแบบนี้อยู่ซึ่งถ้าเกิดฮุนเซนประกาศกร้าวมาแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาแพ้ในสงครามรอบนี้เนี่ยอาจจะล่มสลายไปเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าไทยเรามีอิทธิพลอย่างมากต่อเขมรนะทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเราเป็นผู้นำของพวกเขาอยู่ในตอนนี้นะครับจะตามหลังไทยเราอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนจะมีการเบนเข็มนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้ที่เราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างคุณอนุทินนั้นฮุนมาเน็ตก็ส่งหนังสือมาเป็นชาติแรกนะครับที่อยากจะกระชับความสัมพันธ์และก็คืนดีกัน แต่พอเราประกาศก้าวไปว่าให้อำนาจทหารเต็มที่เนี่ยในการเปิดปิดด่านฮุนเซนก็กลับคำทันทีเหมือนจี้ถูกจุดแล้วแสดงความกลัวแบบเห็นได้ชัดเลยก็ต้องรออัปเดตกันนะครับไม่แน่ว่าฮุนเซนอาจจะคลั่งแล้วก็สั่งทหารบุกก็ได้ครับเรื่องนี้ก็ผ่อนคลายกันหน่อยที่ล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าบ้านของพลทหารกงไฮเลียงสังกัดกองพลน้อยที่เจ็ดของกัมพูชานั้นซึ่งก็ประจำการอยู่ที่ฐานแนวหน้าภูผีได้เกิดเหตุไฟไหม้เสียหายทั้งหลังเลยพอสืบทราบมาครับจากเหตุไฟไหม้ดังกล่าวก็กลายเป็นว่าภรรยาของเขาเนี่ยได้มีการจุดธูปเทียนเพื่อสาปแช่งทหารไทยแต่ว่าลืมดับทิ้งไว้ภายในบ้านก็เลยเกิดเหตุไฟไหม้มอดทั้งหลังเลยครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดรับบริจาคและยังมีการระบุว่าบ้านของทหารกล้ารายนี้เนี่ยยากจนไม่มีเงินดังนั้นจึงขออนุญาตเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะไปซื้อวัสดุก่อสร้างที่อยู่อาศัยได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเง่ามากๆไปจุดธูปแล้วลืมดับเนี่ยโอ้โหมอดทั้งหลังเลยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับโซนกองทัพภาคที่สองโซนกองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ยังมีแก๊งแครอทและก็ชาวบ้านเนี่ยละแวกใกล้เคียงเดินเข้ามาสมทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่องอยู่ทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วตอนนี้ความคืบหน้าก็ยังมีประมาณนี้อยู่จับตาดูฮุนเซนและก็จับตาดูการสั่งการให้ดีแต่กองทัพของเราก็พร้อมเต็มพิกัดเหมือนกันนะครับพร้อมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วรอคอยอย่างเดียวก็คือรอคอยให้เขมรนั้นเปิดกลับมาซึ่งเราก็จ้องจะยึดตาควายไว้ให้ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้อย่างใกล้ชิดนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร
បាទយើងឃើញមានបងប្អូនរបស់យើងបាទបាទបាទ
ថ្ងៃនេះប្រជាពលរដ្ឋតំនក៏មកជួយយើងដែរណា
អូ
តែតំនក៏មកជួយយើងដែរ
បាទអូបាទ
ប្រជាពលរដ្ឋប្រជាពលរដ្ឋដមជ័យក៏មកជួយ
បាទ
អ្នក កសែតដមជ័យក៏មកជួយបាទ ហើយមាន តំនខ្ញុំទៅជួយយកតំនវិញ
អរគុណ បាទបាទ អរគុណ តពីបុណ្យខ្ញុំបានរួចថ្ងៃម្ភៃបី។